หากว่าน้องไม่เคยรู้ว่า ผู้ใดมาแอบรักมันหมาย จงใช้ สายตา หันมารอบกาย จะเจอชายที่เขา รอคอย มองให้ซึ้งก็จะรู้ว่า หน้าและตาตัวเขาเศร้า หงอย รอรักนานปี พักดีเลิศลอย วันเจ้าคลอยจะคล้อยห่างเหิน เฝ้าคอยเฝ้าหวัง เหมือนดังคนบ้า อยากเอ่ยว่าจะ รักมาเนิ่น เขากลัวการดาจะว่าล่วงเกิน และพลอยห่างเหินไม่มีเยื่อใย หากว่าน้องรู้ใจของพี่ ให้คนดีจงยิ้มได้ ไหม หากแม้นการดา เมตตาพี่ชาย ก็จะให้ผู้ใหญ่มาขอ ลมแรงครับแดดแรงแดดแจ่ม ฟ้าไม่มีอะไรปนเลยครับ ไม่มีเมฆไม่มีอะไรเลย ฟ้าสว่าง สีม่วงสวยงามจริงครับม่วงส่าหรี หลังจากที่โดนฝนถล่มนะครับ หลังจากโดนฝนถล่มมาเมื่อวันก่อน เจอพายุฝนเข้าไปกิ่งโอนเอ็นจวนเจียนตะโค่นวันนี้ยืนต้นยืนกิ่งสู้แดดละ